เอาละวันที่ยี่สิบห้ามาถึงแล้ว ว้าว วันที่ยี่สิบห้า เอาละไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ไก่จ้า เอ้ย ไก่ โอ้โห Easter egg <laughs> มา ลูบหัวไป อ่า ลูบอีกครั้ง <laughs> ลูบทำไมสองครั้ง อ่ะ นี่นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ขอบคุณมากนะสำหรับไข่ เจ้าคงไม่มี <laughs> อ่า มายองเนส ขนาดเล็กมาแล้ว ของอบแห้งก็มาแล้ว โอ้โห อ่า ใส่มาให้หมด เก็บมาให้หมด เก็บมาทุกอย่าง โห ได้แต่ระดับเงินเหรอ มายองเนส มายองเนส เอามา แล้วก็ใส่ไข่ไป ไข่เล็ก <laughs> แล้วก็ไอ้พวกนี้ขายทิ้ง <laughs> ขาย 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 ไปดำน้ำดูปะการังกันก่อน นี่ เก็บไว้ เก็บไว้ บัวรดน้ำนี่คงไม่ได้ใช้แล้วแหละ เฮ้ย ลืม ลืม ลืมเคียว เดี๋ยวเดินผ่านทางไม่ได้ มา โอ้โห กว่าจะจับได้แต่ละตัว จับยากจับเย็น เราต้องการสลายเงินไปทำ elixir เพื่อเอาไปขาย <laughs> เพิ่งรู้ว่าราคามันสูง แต่ว่าไอ้ของพวกนี้นี่เราเอาไว้อัปเกรดดีไหม เฮ้ย แต่ว่าที่ใช้อัปเกรดมันก็นิดเดียวนะ <laughs> ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้น เอาไปขายดีกว่า ได้กำไรกว่าเยอะ เฮ้ย เก้าโมงแล้ว โอ้โห ต้องกลับ ต้องกลับ ต้องกลับด่วนๆ <laughs> เฮ้ย มาดิ มาดิ จะขึ้นแล้ว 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 ออกไป เครื่องทำเอ๋ย นี่ไง ใส่เข้าไป เฮ้ย สไลด์ สไลด์ สไลด์ตักแห้งได้ โอเค แล้วก็ ไอ้พวกสาหร่ายพวกนี้ เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย ซึ่งนั่นก็คือเราเอาไปทำ elixir แล้วก็เอาไปขายกัน <laughs> ในหัวมีแต่เรื่องเงินแค่ตอนนี้ คืออะไรไม่รู้ อ่า ขาย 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 เกลือทะเลยังขายอ่ะ คิดดู อ่ะ เก็บเคียวไป เอาเบ็ดตกปลามาแทน เฮ้ แซม ฉันขอซื้อผักหน่อยสิ ซื้อเมล็ดผักอ่ะ อ่า วันนั้นฉันว่าฉันจะซื้อแตงกวา ใช้เวลาปลูกทั้งหมด เก้า วัน แล้วก็มันจะออกผลผลิตทุกๆ สาม วันใช่ไหม นี่นี่นี่ ต้นกล้วยอะไรไม่ซื้อแล้ว แตงกวาเราจะซื้อไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด แปดเอ็ด แปดเอ็ด เยอะโคตร เอามาเลยแล้วกัน แปดสิบเอ็ด อัน แล้วก็ไปซื้อไก่ได้สักตัวหนึ่ง <laughs> เหลือตั้งหกร้อย ถ้าซื้อไก่นี่คือ เกือบเกลี้ยงนะ <laughs> บอกไว้ก่อนเลย การทำสวนของเราครั้งนี้ จะทำให้เราได้ผลผลิตมากขึ้น มา เอ้า มีไอ้จุดที่ว่าวางสปริงเกอร์ด้วย เอ้ย ลืมคำนวณไว้ ถ้าไม่งั้นนะ ได้ไก่สองตัวแล้วเนี่ย ของอื่นๆอะ ใส่ไป แตงกวาเก็บไว้ <laughs> เอาไป เอาไปขายดีกว่า ยังไงก็ไม่ปลูกเพิ่มแล้ว นี่ ลงไป <laughs> ลงทางขายของไป อยากจะฆ่าไอ้สองตัวนั่นทิ้งแล้วซื้อใหม่ สัตว์ซื้อไก่ <laughs> ซื้อไก่ใหม่ แล้วนี้ แล้วเดิม อ่ะ C <laughs> มี A B แล้วก็ C แล้วกัน <laughs> ยืนยัน เหลือเก้าสิบกว่าบาทแล้ว ไก่ตัวใหม่อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่เหรอ มารูปหัว รูปหัว รูปหัว <laughs> โอเค ไปสำรวจท้องทะเลกัน เราต้องทำเครื่องตากแห้งมาอีกอันหนึ่ง เครื่องอบแห้งไม่ใช่เครื่องตากแห้ง พูดผิด พูดผิด เฮ้ย แปลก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  น่าจะขายได้ราคาดีด้วย กั้ง เฮ้ย เพิ่งได้เลย นี่ไง แขนดูเล็กแต่อัดแน่น <laughs> เอาไปทำอาหาร ตอนนี้ทำอาหารยังไม่ได้ <laughs> ไม่มีของ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะทำได้แล้วมั้งเนี่ย ถ้าขายไปขนาดนี้ เอา ขาดอีกอันหนึ่ง เอาช่องเก็บของเต็ม เอายังไงดี พวกดอกไม้กินให้หมด เพิ่งสี่โมงเอง จะรีบขึ้นไปไหน กินให้หมด กินให้หมด อาเมน อ๋อ เม่นทองเหรอ โอ้โห นานๆจะได้ที อย่า อย่าเพิ่งหนี ปับ หยิบไม่ได้แล้ว <laughs> โดนสตาร์ฟแล้ว หอยโดนสตาร์ฟ โอเค เรากลับเลยดีกว่า <laughs> กลับบ้าน ของเต็มแล้ว เอาล่ะ มาดูกัน ไอ้เตาเนี่ย เราจะต้องใช้อะไรบ้าง สารสกัดเกลือทะเลห้า ตอนนี้มีสาม ดูดิ ในนี้มีไหม เกลือทะเล นี่ไง มีสามเหรอ เอาออกมาให้หมด อันนี้มีสอง อันนี้ขายไป เอาออกมาอีกสามอัน นี่ขายไปหนึ่ง โอเค ส่วนอีก ของตากแห้ง เอาใส่ได้อยู่ เอาเม่นใส่ไป หนึ่งอัน ส่วนไอ้อันนี้ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ของขายมันก็จะเยอะขึ้น เยอะขึ้นนะตอนนี้ มาน้ำ ขาย ไอ้นี้กั้งทะเล บริจาคได้ เก็บไว้ก่อน elixir แล้วก็เอาตู้มาตรงนี้ craft ไว้ตรงนี้ ตู้ ตู้ มาแล้ว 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 ติ้ง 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 ตอง ตู้ นี่ วางตรงนี้ ใส่เข้าไป <laughs> พรุ่งนี้เราจะรวยแล้ว อ้าว เต็ม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยย้ายมาทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน ของบริจาคยังบริจาคได้อยู่ ขอไปบริจาคก่อน นี่ไงบริจาคได้อยู่ กั้ง เอาไป พอแล้ว กลับแล้ว มาบริจาคแค่นี้แหละ เฮ้ย วันนี้มีรายการอะไรให้ดูบ้าง พยากรณ์อากาศนักสืบเป็นชาวสวนได้อย่างไร ไม่ค่อยมีผลอะไร ไม่ดูแล้ว เข้านอนเลย เอาล่ะ วันที่ ยี่สิบห้า ก็จบไปแล้วนะครับ ในการสิ้นสุดวันนี้เราได้ที่ดักแมลงมา บ้านผึ้ง เฮ้ย เอาผึ้งมาเลี้ยงได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูกันนะครับ เฮ้ย ได้เงินมา สองพันเก้าร้อย โอ้โห เดี๋ยวก่อน ได้อะไรเยอะสุดอะ อื่นๆ แต่ทำไมยี่สิบเหรอ โอ้โห elixir นี่ห้าสิบ ไอ้อันนี้ร้อยห้าสิบ เออ อันเนี้ย <laughs> ได้เงินเยอะเพราะอันนี้เลย อ่า การทำฟาร์ม โอ้โห ใช้ได้อยู่นะ อันเนี้ย เนี่ย พอเอามาขายแล้วมันได้ราคาถูกลง ความจริงไอ้อันนี้ประมาณ ยี่สิบ หายไป แปด บาท เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมมารับชมคลิปถัดไปของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ